ก็ขอมือเจ้าขอมือเจ้า
เจ้าขอมือ โอ้เจ้าเก่งมาก
แต่ถ้าข้าวเหนียวให้นี่ก็คือทุกตัวได้กิน
ข้าวเหนียวขอมืออย่าไปซื้อมาให้
ไอ้เอาของสากไปเอาของสากไป
ข้าวเหนียวขอมือซื้อมาให้
เอาของสากไปเอาของสากไป
อีสากิน
ให้ข้าวเหนียวกิน
เอ้ยข้าวเหนียวอย่าให้อีสากินมันสิแย่งน้องนะปะวันอย่าให้มันกิน อย่าให้อีสากินเด็ดขาดมันอ้วนคือหมูนี่ให้ปลาข้าวเจ้าแล้วปุ๊บปุ๊บยัดเข้าปลาข้าวเจ้า
เฮ้ยทำไมสากไม่ได้ยายจะใจร้ายอะไรขนาดนี้
อย่าให้มันเข้าปากสากด้วยเอ้ยอย่าให้มันกินมันอ้วน
เฮ้ยเฮ้ยคิวสากคิวสากคิวสากไอ้นี่ต่อไปต้องคิวสากยายไอ้คิวสาก
อย่าให้อีสากิน
ตบมือให้หน่อ
เอามันต้องเริ่มต่อไปมันต้องของสากสิ
ย
ยายของสากเห็นไหมดูสากกระตือรือร้นในการกินอยู่ตัวเดียวเลยเนี่ยอย่าบอกนะว่าหมดบ้าจริงมันรอบของสากนี่นายรอบนี้ยายยื่นมาทางนี้ก็ได้ยื่นมาทางนี้ก็ได้สากยืนรออยู่ตรงนี้นะคะ
หมดแล้วยายหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วโบเบ
ไม่เชื่อหรอกนั่งรอคิวอยู่ทุกตัวรอคิว
อ้าวด้านไง บอบ
ได้ใส่ไข่ตุ๋น
ให้ไข่ตุ๋นเอาไปไข่ตุ๋นเลยบ่ต้องให้อ้วนกิน
ลูกกูอยาก นี่เดี๋ยวมันบ่อ้วน
นั่งหนาสลอนเลยผู้ชมนี่
อ้วนไม่ต้องกิน
เหนียวรอของกินตักยายอยู
ไอ้ส่วน่ลูกคุณ
รออยู่รออยู่
เฮ้ยอะไรตั้งเลยนะ
โบพอแล้วพอแล้วอย่าให้สากินเลยอย่าให้สากินอย่าให้สากินอย่าให้สากิน
เจ้าลูก
คิวสากแล้วคิวสากแล้วคิวสากแล้ว
อ้าวข้าวเหนียวได้อีกแล้ว
คิวสากแล้วคิว
อ้าวข้าวสวยได้อีกแล้ว
คิวสากแล้วคิวสากแล้วคิวสากแล้วนี่
อ้าวข้าวเจ้าได้
คิวสากอ้าย <laughs> ทำไมสากได้คำเดียวอ่ะ
อะไรตัวลูก
จะไปไหนก็ไปถ้าของกินหมดแล้วอ่ะ
ขอมือขอมืออย่าไปซื้อมาให้
ไม่จริงปะไอ้
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
แขนกระสัน
นี่
เก่งมา
ได้กินแล้ว
กขอมือหน่อยขอมือหน่อย
แล้วซาดโลบักนี่เฮ้ยอีสวยให้อีสวยให้อีสวยให้นี่สวยให้สวยให้สวยให้ขอเจ้าขอเจ้าขอเจ้า
ขอมือ ขอมือลูก ขอมือเขาสวยเก่งมา กเจ้าขอมือเจ้า
ก็ขอมือเจ้าขอมือเจ้า
เจ้าขอมือ โอ้เจ้าเก่งมา
แต่ถ้าข้าวเหนียวให้นี่ก็คือทุกตัวได้กิน
ข้าวเหนียวขอมืออย่าไปซื้อมาให้
ไอ้เอาของสากไปเอาของสากไป
ข้าวเหนียวขอมือซื้อมาให้
เอาของสากไปเอาของสากไป
ตีมันเลย
เอาของสากไปเอาของสากไป
ข้าวสากเก่งมาขอมือหน่อยลูกเก่งมา
เอาของสากไป
ข้าวสากเก่ง
ไหนขนม
ข้าวสวยขอมือหน่อยลูกข้าวสวยขอมือหน่อยลูก
หม ดโควต้าแล้วเดี๋ยววันละรอบ
นี่ยายจะซื้อมาให้อีกถ้าขอมือขอมือ ขอมือ
เอาไป
ไม่มี <laughs> ตัวเบื่อเลย
โอ้ยขี้โกหกอะไรอย่างนี้
ขอเหนียวขอเหนียวขอเหนียว
ขอเดี๋ยวหน่อยขอมือหน่อย
ไม่มีทางสลักกับปักข้าวเหนียว
ให้สากมันแสบ
พอแล้วลูกพอแล้ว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 
เจ้าขอมือหน่อย ไปกินน้ำเย็นไปลูกไปไปกินน้ำเย็นไปน้ำแข็งไป ไปเอาน้ำแข็งไป
อ้วนอ้วนอ้วน
มาเข้าห้องแอร์แล้วอ้วนเดินมาเข้าห้องแอร์มาเดินมาเข้าห้องแอร์ ตามพ่อมาเข้าห้องแอร์มา
ลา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 เดินไปเข้าห้องแอร์ดีกว่าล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 าตามพ่อไปเข้าห้องแอร์เฮ้ยฝั่งนู้นทำอะไร
ยายวันบอกว่าให้ล่อข้าวสากเข้าบ้านนะครับแล้วก็จะให้ขนมฝั่งนู้นเพราะอ้วนอ้วนอ้วนแล้วอ้วนไม่ต้องกิน
ไม่รู้เลยว่าเขากินอะไรเดินไปเข้าห้องแอร์ดีกว่า กินเยอะก็ติดใจกินมากไปก็ติดคอ